5,900 45 โลนะ1327หนูแกะเลยกางเกงยีนแบรนด์ชาย นะ100ตัวนะลูกค้านะยีนแบรนด์ชาย100ตัวมันอาจจะบวกลบอาจจะมี98 99ก็มีก็เป็นไปได้นะลูกค้าเพราะว่าน้ำหนักมัน45กิโล
อันนี้ลองไม่ลื้อไหม ลองไปสดเลยไหมล่ะ
ไปเลยไปสดๆเลยไปสดๆเลยตัวแรกอ้าวแรงเลอร์ยีนแบรนด์ชายลูกค้า ยีนแบรนด์ชายขายาวนะคะลีแรงเลอร์แล้วก็อื่นๆนะลูกค้านะนี่แบรนด์ทุกตัวราคามาแล้วมีแค่ลูกเดียวเท่านั้น
แบรนด์ตัวที่สอง โอ้ย
ใครที่เคยอยากเห็นสภาพลูกค้า100ตัวโดยประมาณนะ45โลนี่
สาม
5,500 บาทลูกค้าจ๋า
เอลดีด้วยนะไซส์ดี
LD เป็นไง LD เป็นยังไง นะลูกค้าใครจะรับรีวิวพิมพ์รับได้เลยเพราะว่าตัวนี้หนูมีแค่ลูกเดียว
หา ลีค่ะทรงนี้
หนูมีแค่ลูกเดียวเลย1327ไม่เคยเปิดรีวิวเลยเอามา test นิดนึง
เป็นทรงประมาณนี้
ทรงก็จะเป็นขากระบอกนั่นแหละแม่ slim fit มีด้วย Wrangler ออกมันบอกแบรนด์ทุกตัวอยู่แล้วค่ะลดให้ 500จะเหลือ
แบรนด์ทุกตัวไง
5,000 ถ้วน
ลูก5,000เองแบรนด์ชาย
มีแค่ลูกเดียวแล้วก็พี่ชายรับรีวิวค่ะพี่หา
เอ้าโอ้โหอย่าเพิ่งแคปได้ไหมขอเป็นรวมป้ายมาให้หน่อย
เดี๋ยวรวม
พับแบบนี้รวมป้ายมาให้หน่อยค่ะ
พี่ชายแป๊บนึงเดี๋ยวหนูพับป้ายให้แคปนะคะมันมีแค่ลูกเดียวลูกค้าไม่กล้า
ยัง
F ก่อนนะเนี่ยเพราะว่าอยากดูสภาพแม่แบรนด์ล้วนบางทีกลัวว่าแบรนด์ล้วนแต่แบบเฮ้ยสภาพเป็นไงไม่กล้าซื้อ
พี่ทาริยาไม่ทัน โอเคได้แล้วเซ็น
5,500 แม่จ๋า
โอ้ยลูกค้าไม่ทันแล้ว
หมดแล้ว พี่ หมดแล้วได้พี่ชาย
โอเคปวดหลัง
พี่ชายเครือหงพี่ชายแคปแล้วดันหนึ่งเลยค่ะ
แถบยัง ปวดหลัง
<laughs> แรงโลลี นะคะจะออกน่าจะออกสองแบรนด์นี้เยอะหน่อยแม่ หมดแล้วยีนชายแบรนด์ล้วนนะคะ อย่างสวยเห็นไหมพี่แมว อย่างสวย 5,500
ปวดหลัง
อันนี้เป็นงานแต่งสีบ่แต่งสี
แต่งสีค่ะ
แต่งสี
อันนี้ให้เจ้าของใส่
เจ้าของเอามาใส่เองเอวประมาณเท่าไหร่อเมริกายีนชายแม่เอวมันจะเริ่มตั้งแต่30 up อยู่แล้ว
เนี่ยไม่ได้เป็นเอวใหญ่อย่างเงี้ย
32 38 36 38มีจ้ะนะคะตัวนี้หมดแล้วค่ะพี่หนูมีแค่ลูกเดียวเลยหนูเอามาเปิดให้เลยหน้าไลฟ์นะคะนะหลุดจองมาว่างจองมาก็ขอเปิดก่อนเดี๋ยวมันหมดนะแล้วลูกค้าอยากเห็นสภาพกันก็คือยีนสีฟอกสีเข้มสีอ่อนยีนสีมันมาหมดเลยนะคะแต่ว่าแบรนด์ล้วนนี่ก็เลิศคุณพี่ตก
ดูเป้าก่อน
เท่าไหร่เองพี่เอ้ยทุน55 บาท
เป้ายังดี
ล็อตหน้าเอานะลูกค้าล็อตหน้าเห็นแบรนด์ล้วนนะ1327เข้ามานะรีบเฝ้าจองกันเลย
น่าจะไม่ได้เปิดรีวิวแล้วล่ะ
ใช่เพราะว่าตัวนี้น่าจะไม่ได้เปิดรีวิวแล้วมันไม่ได้ออกขาแบบขาไม่สวยนะลูกค้ายีนขากระบอกเด้อใส่ทำงานสวยเลยแล้วผ้าใหม่เยอะพี่ลึกจริง
ใหม่เนาะ ขายังไงก็ช่างขามันไม่เป๋ไม่พังก็พอแล้ว
ขาไม่ขาดขาแบบว่าสวยนะเลิศเลยตัวนี้ลูกค้าขายขี้หมูขี้หมาเอาแม่คนทำงานตัวละ100
บอกว่าเป๋
150นี่ก็นะขายดีแล้ว จริงๆแล้วแบรนด์ทุกตัวคุณพี่ล็อตหน้าใครอยากได้นะแคปไว้ได้เลยแม่
ส่วนใหญ่แรงเลอร์เยอะมาก
1327พี่นะคะ1327รอแคปไว้ได้เลยแล้วก็ล็อตหน้านี่เตรียมมาจองเลยจ้ะเนี่ยออกแบรนด์ทุกตัวงานแบรนด์ทุกตัวเลยค่ะหมดแล้วด้วยเสียดายเสียดายอยากมีเยอะๆเลยงานแบรนด์เดี๋ยวออเดอร์โรงงานก่อน
แรงเรอ นี่เข้มมาก
<laughs> เดี๋ยวออเดอร์โรงงานก่อนลูกละ 5,500 เองสวยนะคะลูกละ 5,500 เองที่45 โลสวยสวยสวยทุน55แบรนด์อย่างนี้สภาพดีๆก็นะขายกันเถอะตัวละ 100นี่ยังต่ำ
เนี่ยไซส์ดีนะมีไซส์ใหญ่ปนมาด้วย
ใหญ่มีค่ะพี่มันอยู่ประมาณ34 36 38ประมาณนี้พี่
ใช่
ไม่ได้ออกเวอร์มากถ้ามันเพราะว่าเขาจะมี oversize ล้วนอีกต่างหากหนึ่งอีกเบอร์หนึ่ง
เนี่ย 38ไอพ่อเก่งจัง
อ่ะซ้ำ <laughs> แม่ค้ามาก่อน
เอว38ยาว 32
แม่ค้า ผ้า นะมองเอวนี่รู้เลยไซส์อยู่ประมาณนี้ค่ะพี่จริงๆ36 38เนี่ยหายากนะ
กองนี้คือแรงเลอร์นะคะ
36 38หายากนะพี่ ใครเป็นแม่ค้ากางเกงเนี่ยรู้เลยเย็นนี้ใช่ค่ะพี่เปิดยีนแบรนด์มาแล้วพี่จิรนันท์ลูกนี้เลย1327หมดแล้วลูกสุดท้ายนะคะหมดแล้วลูกสุดท้ายเลยสวยมากมันจะเหลือยีนแบรนด์รุ่นไหนอีกน่าจะมีแต่ของผู้หญิงและยีนแบรนด์หญิงลูกค้ายังไม่ได้เปิดวันนี้เดี๋ยวหาเวลามาให้ลูกค้าเสื้อแฟชั่น LCB ยังค่ะพี่น้องแอบเห็นก้อนแล้วด้วยสวยมาก LCB วันนี้เดี๋ยวรอ F นะลูกค้านะ LCB เดี๋ยวรอ F จ้ะยีนแบรนด์ชายก็เขาตีมาให้100ตัวนะลูกค้าป้าย
100 ตัว
เขาตีมาให้100ตัวแต่ถามว่าอาจจะถึงหรือไม่ถึงก็ได้ นะลูกค้า
ใช่เผื่อว่ามันมีไซส์ใหญ่ไง
เพราะว่าลูกค้าหนูเขาก็เคยรีวิวมันประมาณ98 99ตัวก็มีนะลูกค้ามัน45กิโลหรือบางทีก็อาจจะได้น้ำหนักเกิน45มันแล้วแต่พี่บางลูกค้าหนูบางคนก็ว่าถ้าเขาตีมาตามนี้ก็ได้100ตัวเลยนะคะน้ำหนักจะได้เกิน
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้เสื้อยืดไปมีเสื้อยืดมัดย้อมเปิดไปแล้วพี่วาสินีแต่ว่ายืดสีเดี๋ยวน้องมาไลฟ์ให้พรุ่งนี้นะ
มีสีนี้มาด้วย
สวย
สภาพดีมาก
ลีใหม่เอี่ยมเลยสีน้ำตาล
เป้ายังดี
บางคนหลายๆคนอ่ะ
เป้าดีกระดุมอยู่
อยากเห็นสภาพงานแบรนด์ไงพี่งานแบรนด์ล้วนสภาพเป็นไงราคามันถูก 5,500 นะคะวันนี้เปิดให้แล้วเช็คสภาพให้เรียบร้อยนะคะลูกค้างานสวยฉ่ำจ้ะคุณพี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่ไงเห็นไหมพี่นครรีวิวบักบังลูกก็ได้ถึง102ตัวด้วยพี่
โอ้ ขอบคุณค่ะ
นะคะ จริงนะคะบางทีมันก็
ลูกค้าประจำลูกค้าประจำรีวิว
ยึดตามน้ำหนักเนาะบางทีมันก็ยึดตามป้ายเลยพี่100 ตัวอย่างเงี้ยค่ะพี่นะคะประมาณนี้คุณพี่ขามัดย้อมเปิดไปลูกเมื่อกี้เลยนะคะพี่จีรนันท์ลูกก่อนจะมาเป็นยีนเลยค่ะสวยด้วยนะลูกเมื่อกี้นี้ออก The Beatles ด้วยเลิศมากนะคะ
ได้
5,900 มัดย้อมนะยัง
ใช่ค่ะ
มีลูกใหม่ว่างอยู่ค่ะพี่นะคะสามารถเดี๋ยวหนูย้อนไลฟ์เนี้ยให้ดูย้อนหลังได้ <laughs> อ่ะพี่เพื่อนโชว์ด้านหลังเลยก็ได้ค่ะนะคะเดี๋ยวที่เหลือให้พี่ชายไปลุ้นนะว่าทรงเนี่ยถูกใจมากยีนหนัก <laughs> งานยีนหนักมาก
ทำไมอ่ะทำไมต้องหยิบมาหมดเนี่ย
<laughs> งานยีนนี่หนักด้วยพี่พิชดารัตน์บอกสวยค่ะ
นี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
สวยจริงพี่โอเคเลยนะคะเนี่ยให้เห็นแบรนด์ป้ายข้างหลังเลยลีกับ Wrangler นะตัวนี้นะคะออกลีออก Wrangler ค่ะพี่ลีไรเดอร์ลีโมเดิร์น Wrangler Wrangler ออกน่าจะออกหลายรุ่นนะคุณพี่จ๋าแล้วก็ทรงกางเกงเนี่ยจะเป็นขากระบอกแม่คนทำงานช่างช่องที่ชอบเลยแหละดูเนี้ยถูกใจแน่นอน
นี่ยังอีกเหลือเต็มเลยนะ
เหลืออีกครึ่งลูกพี่เดี๋ยวหนูเก็บให้เลยสั่งไป2 ลูกแล้วขอบคุณมากค่ะพี่จีรนันท์
ว้าว
มัดย้อมสวยจริงๆพี่โอ้นี่คือลูกค้ามาการันตีให้หน้าไลฟ์เลยนะพี่จีรนันท์ 5,900 ลูกรีวิวเมื่อกี้ออกแบบลายน่ารักมากสีสวยด้วยคลาสไซส์ด้วยใครอยากได้มัดย้อมไปก่อนจะหมดนะแม่นะเอาได้เลยนะคะ
ใช่
ปกตินะช่วง สงกรานต์หนูจะเป็นพวกมัดย้อมใหม่อะพี่แบบขาย